สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนใช้งาน Brush Stamp นะคะสำหรับวาดดอก Hydrangea ค่ะ วันนี้ใช้ texture เดิมนะคะ Linear Burn ที่ layer แรกนะคะ ขอปรับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นเพิ่ม layer ใหม่แล้วก็ลากลงมาไว้ด้านล่างนะคะ ขอเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นคำว่าเป็นร่างเนาะ ภาพร่างไว้ก่อนนะคะ จะเป็นโครงร่าง ขอใช้คำว่า structure นะคะ หรือใครจะเขียนว่า sketch ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้ brush pencil กิกิ เราจะใช้ในการทำเป็นทรงของดอกก่อน ก็คือจะทำเป็นวงรีนะคะ ให้วาดลงไปแล้วก็กดปากกาค้างไว้ เขาก็จะเป็นวงรีกลมๆแบบนี้ ถ้าอยากให้กลมแบบรัศมีสมมาตรก็ให้ใช้นิ้วแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แต่สำหรับกิ๊กแล้วกิ๊กขอใช้เป็นแบบวงรีนะคะ กิ๊กก็จะไม่แตะที่หน้าจอนะ ถ้าหากว่าเราอยากปรับขยับเนาะ ก็จะมีจุดสี่จุดขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ สามารถใช้ปากกาจิ้มแล้วก็ขยับได้เลย ใช้เครื่องหมายลูกศรนะคะ สามารถขยับได้ก็เช่นกันค่ะ จากนั้นเนาะให้เราวาดเป็นครึ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ครึ่งแนวนอนกับครึ่งแนวตั้งนะคะ อันนี้ให้เราทำเป็นรูปทรงของดอก Hydrangea นะคะ จากนั้นเราจะมาที่ Hydrangea Stamp นะคะ กิ๊กก็ได้ทำดอก Hydrangea ไว้แล้วนะ เพื่อนๆนะคะที่สนใจก็สามารถทักเข้าไปซื้อที่ในเพจได้นะคะ เวลาใช้เราก็กดบรัชออกมาเนาะ แล้วก็มันก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้ให้เลยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดลงไปในหน้ากระดาษเนาะ ก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็ขยับเขาให้เข้าที่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ยางลบๆในส่วนที่มันทับกัน ตรงนี้เนาะให้แยก layer นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาแก้เยอะนะคะโอเคแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ Hydrangea สองดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆจะ duplicate ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะสแตมป์ใหม่ก็ได้นะคะ ตรงที่คำว่า freeform ค่ะ เราสามารถขยับบนล่างซ้ายขวาได้หมดเลยนะคะ มันจะไม่ไม่ขยับแบบไม่เท่ากัน แต่ถ้าใช้ uniform ก็คือขยับทีนึงก็คือขยับทั้งรูปภาพนะคะ ส่วนคำว่า distort เนาะ ก็คือขยับเฉพาะมุม ส่วน wrap อะก็คือขยับเฉพาะบางส่วน ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆกำหนดว่าอะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่างนะ แล้วก็ใช้ยางลบๆเอานะคะ ความหนาของดอกไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ภาพร่างนะคะ แต่ตอนที่เราระบายเราจะไม่เห็นเส้นพวกนี้อยู่แล้วนะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมให้เต็มนะคะ เราจะใช้ฟอนต์หรือใช้อะไรก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าเวลาที่ดอกกับดอกชิดติดกันเนี่ย กิ๊กจะวาดเส้นโค้งแบบนี้เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับกลีบดอกที่มันพับนะคะ จากนั้นกิ๊กก็จะรวม layer ของทั้งสามดอกนะ แล้วก็ใช้เครื่องหมายลูกศรนะคะ ขยับเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งค่ะ แบบนี้นะคะ บรัชที่เราใช้วาดกลีบดอกที่พับก็คือเพนกิกิเนาะ จากนั้นกิ๊กก็จะหาดอกมาเติมเพิ่ม กิ๊กจะใช้ฟอนต์สีนะคะ สแตมป์ลงไปเลย ตึ้ม แบบนี้แล้วก็ใช้ลูกศรจับและขยับเนาะ อ่า ถ้าใช้ยูนิฟอร์มก็คือมันจะขยับเท่าๆกัน แต่ freeform จะไม่เท่านะคะ แบบนี้จะเห็นว่าขนาดของเส้นดอกสามดอกแรกกับดอกนี้จะไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ต้องกังวลเพราะเราจะไม่ได้ใช้เส้นเหล่านี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้นะคะ ให้เพื่อนๆวาดลงไปก่อน ให้สแตมป์ลงไปให้หมดก่อน แล้วค่อยใช้ปากกาวาดทับลงไปอีกทีเพื่อให้ความหนาของเส้นเท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็จับขยับปรับตำแหน่งตามที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นก็ลบส่วนที่มันทับกัน และใช้ brush pen กิกิในการวาดกลีบที่มันพับลงมาเนาะ ถ้าใครวาดไม่เป็นก็วาดครึ่งวงรีเส้นโค้งลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้ทุกๆครั้งที่เราสแตมป์นะคะ เราจะต้อง add layer ขึ้นมาใหม่นะคะ กิ๊กจะใช้รูปเดิมนะคะ แล้วก็สแตมป์ลงไป หมุนเขานะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จะลบส่วนที่มันทับกันออก แล้วใช้ brush pen กิกิเนาะ ในการวาดดอกที่พับนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เราจะเติมดอกไม้ให้เต็มทั้งวงกลมที่เราร่างไว้นะคะ